เพียเพียเพียมาลองพี่อ้น อ้นลองเนี่ยลองเนี่ย
นี่เป็นแนวเล่นเนาะ
เอา มั่นใจมั่นใจ โอ้ย สุดยอดสุดยอด เบิดบุญเบิดบุญ
หรือเต้นอะไรครับวะ เนี่ยมันเละเนาะ
ฮะ
เนี่ยมันเละ ไหลเนี่ยมันไหล
ไปไป ไปเบิ่งคลิปจากกองเดียวบ้าง นี่ครับ
ที่นี่จะรังมู
เอามั่นใจมั่นใจ พุ่งมาเลยอ่อนพุ่งมาเลย อยากลองของครับโน้ตปราบเซียน
ที่ก้อนหินนั่นแหละ
โน้ตปราบเซียนครับคุณ คุณคุณ
ไอ้ก้อนหินออกนั่นนะ
ได้ก่อนไหน ก่อนนี้เนี่ย
ก้อนใหญ่หนึ่ง
อ๋อเนี่ย เดี๋ยวเกี่ยวให้ <laughs> เกือบหลุด
เกโลขึ้นมาวะ
ฮะ
ไปไม่เก่งนึงขึ้นก้นนี่เหรอวะ
เอาลองเบิ้ง
ดันกิโลขึ้นก้นเนาะ
มั่นใจครับมั่นใจ
ดันกิโลแล้ว
อ่า
กิโลกิโล
ทดสอบพละกำลังครับ หนึ่งพิเศษ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอ้ย เบิดบุญเบิดบุญ <laughs>
นี่ก้นนี่เราเว้ย
เบิดบุญเบิดบุญ
ว่าขึ้นตรงนี้บอกว่า
ฮะ ไอ้ว่าต้องพุ่งวะ ได้เกียร์สองพุ่งยาวเลย มันกับควรลานตี
นี่ตะเลิดเลยแล้ว
ปราบเซียนฮะ ทางลำบากนะ
มีคนเต้นไหมยังน้อย
เอาเลยเอาเลยเอา เออ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอ้ย <laughs> เออ เบิดบุญนี่เลยวะ เอาละเอาละเอาสิมุน รถที่ห้างก่อนมาอย่างดอก
ฮะ
รถที่ห้างก่อน
อันนั้นมันไปไหนวะ
โอนเสร็จไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพุ่นแน่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยยังน้อย
<laughs>
เดี๋ยวดันเกณฑ์นึงขึ้นตรงๆเลย
มันยาวพอเนาะ
ไอ้วะ
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
ฮะ อีกจังหน่อยวะ
ฮะ
อีกจังหน่อยวะ
เอาอีก
เอาลองขึ้นไปพุ่นได้วะ ไปทางไหนวะ
เอาเราขึ้นเราก็ขึ้นได้วะเนาะ
ฮะ
เราอ้อมบ่
แม่นดิ
เราอ้อมมาขึ้นเบอร์ยี่สิบเอ็ดไอ้มัน เอามั่นใจมั่นใจ โอ้หนึ่งพิเศษล่ะ
ทางไหนวะ ไปไหนเอามานี่ก็ได้
พอได้พอได้ ปรับกันเร่งจากน้อยครับ เอาเอาเอาเออ เออ ลองรถลองรถลองรถ เออ <laughs> สุดยอดสุดยอด
ถ้าก้อนหินหน่อยเดียว
ติดล้อหลังนี่เนาะ
เฮ้ยมันกินไปแล้ว
นี่นี่นี่ติดวันนี้
มันข้าก้อนหินก่อนนะมันมันซี่ก้อนหินมันเครื่อง
ก้อนนี้เด้ ก้อนนี้นอกไงก้อนครับ
นี่เนาะจากคนติดนี้มา
เอา มั่นใจในความแรงของท่าน ทีเด็ดภูธรเนาะ เอาเอาเอา เออ ยัง ไปแล้ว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 เออ
เศร้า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 
เดี๋ยวความเนี่ยล่ะ เอ้ย จากไรอ่อนจากไรเนี่ย
ฮะ
จากไรเนี่ย
จักคือกัน
ปราบเซียนครับ คนปราบเซียนประมาณ สี่สิบห้าองศาเลยฮะ สันครับเนี่ย
มาดิล่ะ แบกมาใส่ บ่แบกมาใส่ ถ้า ถ้าดินมันเสมอกันมันขึ้นได้เฮ็ด
แมน ดินดินมันค่อยน้ำซ้อนนะ
ดินมันสโลปไหม
แมน คันดินเสมอกันมันขึ้นไหวอยู่ อันนี้ดินมันแข็งครับ เฮ็ดดี ทีเด็ดภูธรเฮ้ย อ๋อคือเล่นนี้ <laughs> อ้น ดังแน่คลิปเนี่ย <laughs> เออ
สร้างเขาอะไรวะเว้ย เรื่องเอาไปได้แล้ว
ทางนี้ขึ้นมาได้เนาะ
ฮะ
ดินมันบ่เสมอ
สวัสดีมันเสมอกันขึ้นได้ไหม
เออดินเสมอนี่ขึ้นได้อยู่
นี่มัน มันหล่อหลังมันติดฟังนี่อ่ะ
เออมันแข็งเนาะแข็งทางซ้าย พูดความ สูงสี่สิบห้าองศาเนาะ
มันเป่าขึ้นได้ปะ
ต้นเป่าน่าขึ้นได้เยอะมันอันนี้มันหนักประมาณสองสามร้อยโลเนาะ คน
ว่าไร
ฮะ
ว่าไรเลย
แมน สุดยอดด้วย ไปแล้วครับ
กับผู้เก่า
<laughs> ปราบเซียน เจอควนปราบเซียนแล้วดูดิ ไล่เบา ฮะ คันนี้ไล่เบา สบายกันเนี่ยเอ้ย <laughs> สบายสบายเล่นรถในหัวแล้วล่ะ เฮ้ย แรงแรงอ่ะ บวกกันเลยบวกกันเลย นี่เป็นหน้างานบริษัทครับ ที่มีกัน โชว์ฝีมือกันจักหน้อยครับปะทะกัน นี่ครับรุ่นเก่า สุดยอด ไอ้ครับ
ได้แต่บ้างเลย
ครับ
ไว้ไอ้ มันเหมือนเรื่องนี้ครับ
<laughs>
ใจบอกแบบนี้
น้ำมันใช่ไหมครับ
มาปุ๊บในอธิบายออกกองมั้งนี่ใช่ไหม
อ่า
ตามนี้ครับผม
มึงเกี่ยวเปรตหรือทำแบบนี้
<laughs>
มาครับ อีกอะไรไหมครับผม
แต่ว่า เรื่องนี้ครับพ่อเด้อ
มาครับชื่อปอปลาน้ำหน้า ปอปลาน้ำหน้าครับ
ซื้อยัง ปอปลายังไม่ได้ปอปลา
ปอปลาปออ้างก็ลิงครับผม ก็วนครับ
<laughs> ปอปลาวางเลย
ของแรงของแท้มาแล้ว
ได้ ปั๊มแตงเด้
ของแรงขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยปั๊มแตงเวลาควันกุ๊บมาแล้วเฮ้ย ปั๊มแตง เจอควันปราบเซียนนั่นนั่นเนี่ย
อ่ะ
ควันปราบเซียน
มาถ่ายได้อยู่บางครั้งคุณเนี่ยนะ
คนรถมันแรงอยู่แล้ว
เดี๋ยวคุณรอดตัดได้ไง คุณมาปีที่สามสิบสองอะไร
สบายสบายเนาะ
ไปเบียดไปแล้ว
ไป ถ่ายปั๊มแตงกัน
มันจะไม่เด้อ
<laughs>